สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับแก๊งแก๊งอะไรอะปาต้องโก กับเราพ้องเพื่อน
ชื่อแก๊งตอนไหนวะ
<laughs> วันนี้เราก็มาอยู่เล่นเล่นอยู่เล่น
ไอ้มันใช้ชื่อเกมแบบ
โบโบโบ
ไอ้นี่วะบิ๊กอะไรเนี่ย
แล้วก็มาอยู่กับเกม Valorant นะคะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
มันอ่านว่า Big P อาร์ซี
เฮ้ยเอานี้ดีกว่า
อ๋อ บิ๊กพีอาร์ซี่ใช่ไหม
Big P อาร์ซี
การอ่านเดียวกับเราเลยอะ
นี่
แต่ความหมายแต่ความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
คือคือ
ตอนแอบอ่ะ
คือคือตอนแรกกูว่ากูจะอัดคลิปไปแหละแต่ว่ากูเห็นชื่อแล้วกูไม่ไม่ไม่ดีกว่า
บิ๊กพาซี่
กูกูขี้กูขี้เกียจกูกูกลัวโดนแบน
มันเป็นรอเรือสองตัวแล้วน่ะ
อะไรวะ
อะไรแม่งเอ้ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Valorant กันนะคะ
วุ้นเลย
บันเลย
แต่แต่
แทน
มีดนตรีด้วยว่ะ
มีสมาชิกดังนี้ค่ะพี่บู
พี่บูน้องให้พี่ไล่รายชื่ออะ
โอ้ใครบ้างวะบูรพา มีบูรพาแล้วก็มีใครวะไอ้เพชรแองกี้พี่แล้วก็ซาโดโอะน้องอ้ำแล้วก็บักเฟนบักเฟนใครเฟนนี่วะ
นี่ไม่ต้องเน้นขนาดนั้นก็ได้โอ้
แล้วก็กรนะครับ
น้องว่ะเน้นอะไรขนาดนั้นวะ
ตามันไปโดนโผล่มาโดนเอง
บอก
Sorry
นะฮะ
โอเค ประมาณนี้ละเก้าคน
เดี๋ยวว่ารอบนี้เข้ามาเอว่ะ
ทีม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีกติกาอะไรบ้างวะ
เอ่อ
ไม่มีพี่
ไม่มีพี่
กติกาคือฆ่าให้ตายให้หมด
กติกาคือต้องฆ่าด้วยมีด
เอาจริง
มีดจริงๆเหรอ
อย่าไปเชื่อมัน
เดี๋ยวนะทีมกูมีใครบ้างไปคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
เหยียบย่ำให้จมดิน
เดี๋ยวเลย
ไม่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 
เขาเข้าบีกันเหรอ
กูชอบชื่อคิวจอยทีนั้นเลย
โอ้ my god
ใครมีฮิวบ้างเนี่ยฮิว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 ขอฮิวหน่อย
บอบอมีเอาไม่คนละ
คนละทีม
เออเออ
ไอ้บูกูจะไปเผาห้องมึง
อย่าเพิ่งรีบตายทุกคนอย่าเพิ่งรีบตาย
อร่อยเฉย
One enemy remaining.
เฮ้ยเหลือใครน่ะเหลือฮิมาวาริคนเดียว
เฮ้ยสายสายต้องจังหวะนี้ต้องหนึ่งช็อต
อุ้ยใครอ่ะ
ได้เปล่าไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยบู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 
ได้ได้ได้มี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 บอร์ดอยู่มีบอร์ดอยู่
อะไรวะ
มีมีมี
อยู่ไหนอยู่ไหน
บานแตกหนึ่ง
เอลอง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 
เร็ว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 
อะไรวะ
บอดแล้วบอดแล้วบอดแล้ว
ไม่เห็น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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไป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 
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่นี่เหรอ
ตามล่า
ข้างบนเหรอ
อาณานิคมอาณานิคม
ทำไมกูต้องเดินอ้อมเลยวะ
ไม่โดนอะไรอีก
เอามันเอาเอา
เฮ้ย
มีดอีกแล้วอ่ะมีดอีกแล้วอ่ะ
ไง
เฮ้ยเพชร
ดมยาดมแป๊บ
ที่
ดมเลยเหรอ
ผมแค่สานต่อเจตนารมณ์บอกกู
ใครวะ
ทำดี
กูว่าน่าจะน่าจะแซวกันยันลูกบวชอ่ะมุกเนี้ย
มีดบินเหรอ
มีดมีดบิน คนไฟคนคนมีดบิน
เอาขาขาด
คนมีดบิน
คนมีดบิน
โอ้ยแสบจมูก
เอา dead air เฉยเลย
เอนะเอนะเอ
บีเปล่าบีเปล่า
เอ
Clearing out.
Bomb buddy out.
Cutting through.
บานแตก
โอเวน
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้
ไม่ถึงเราแตก
โอ้ยคิวอะ
โอ้โหกูไม่อยากอ่านชื่อคนยิงกูเลย
ผมไม่ได้ยินสักนัด
เออไม่ได้ยินคณะแต่โดนอะไรนะโดน skill ตาย
มันเป็นจุดคือคือคุณเหยียบปุ๊บคุณตายเลยมันเป็นจุดนะนั่นจุดอับ
จุดอับอับจริงจุดใหญ่ด้วยเอาเอาเรียบร้อยยิงใครวะนั่นก่อนเฮ้ยอิมาวาริโดนเจาะหัว
บานแตก
ใครวะใครวะใครโซว่าแฟงกี้ดีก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 ว่าแฟงกี้แฟงกี้
แม่งเอ้ย
เรียบร้อยตายยกทีม
อะไรวะครับนั่น
ผมพอใจแล้วอ่ะ
กูจะไปพังโน้ตบุ๊กมึงนะทีเนี้ย
เฮ้ยพี่โน้ตบุ๊กผมคือโน้ตบุ๊กบอกบัวดิประเด็น
เดี๋ยวพี่มันมุกผม
พังทุกเครื่องอะบอกเลยมึงไม่ต้องเล่น
เฮ้ยพี่ต้องตามไปพังที่บ้านผมด้วยแล้วแหละทั้งนั้น
ได้ได้ได้กูไม่มีปัญหา
เอ้ย
ทำไมมันแน่วแน่เลยวะเรื่องพังโน้ตบุ๊กเนี่ย
พังโน้ตบุ๊กเรื่องพังโน้ตบุ๊กเลยนะ
จะได้ไม่ต้องเล่นไง
เอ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 
เอเอเอมาเอมา
Cover going out. Cover going out.
โอ้บู
นะ
จบแล้วที่กูทำไป
เอากลางกลางเฮียอีกนิดเดียวคือตายแล้วอ่ะ
แต่ก็ได้เก็บโอดีผมทีครับ
เอ้ยเรียบร้อยบาบารี่
หลังบอด
Spike down A.
ตรงไหนวะ
บนข้างบน
เอาใครนั่นก่อน
ข้างบน
เออ
แน่ไม่เห็น
ยิงเป็นเม็ดม่วงอยู่เลย
มันมะม่วงเลยว่ะล่วง
เพชรไปเอามีดไปฟันแฟรงกี้มาทีนึง
โอ้โหพี่โคตรไกล ปาไม่ได้ผมทำไปแล้วแบบว่าบัว
เอาไม่มีใครเอาสไปร์เลย
ใช่เอ้ยไม่ใช่ว่าไง
แต่ก็ใช้สไป
เราเงียบๆนะเราไปเอกันเงียบๆหน่อย
ทำดี
อย่าบอกใคร
ได้ได้พี่
เอออย่าบอกใครเราไม่หรอก
เป็นเซเป็นเซ
ทำดีทำดีทำดี
เป็นเซปักบูเหรอสุดยอด อยู่ที่เรียนรู้จริงๆเลย
ชินเอาไปชิน
I got the spike.
ชินไม่
บีปะ
ชินไม่พูดไม่จาเลยว่ะก็บอกแล้วไงเอ
ใครมันหัวเราะ
เอเอ
โอ้ไม่ถูกกับคิวจอยเลย
โอ้
โอ้เราใส่โหดแท้
พี่บู
กูก็ไม่รู้มาเพชร
ไหวพี่ไหวไหว
Last player standing.
เวน
ไหวพี่บูไหว
โอ้ reload อยู่
ตรงไหนวะ
Edge of Tomorrow
Edge of Tomorrow
ต่อไปพี่ Tomorrow ทุกการตามของพี่จะแข็งแกร่งขึ้น
เออ
ทุกครั้งที่เจ้าตายเจ้าจะได้รับพลัง
โดนแน่โดนแน่
เอ้า
เอาอะไรวะ
อะไรพี่กี้
เอา
เอาตายกันหมดแล้วเมื่อกี้
ตายตกใจตกใจตกใจเฉย
ตกใจด้วย
โบมีบ้านแตกว่ะรอบนี้
คุณทำผมหน้ายู่อะเมื่อกี้
น่าอยู่
ทำหมดได้อยู่
อันนี้น้องอ้ำอ่ะน้องอ้ำทำไมเงียบจังเลยน้องอ้ำขอเสียงหน่อย
หน่อย
หน่อย
อ้ำไม่ทันว่ะอ้ำไม่ทัน
อ่าไม่ทัน
หน่อยหน่อยหน่อยแบบหน่อยแบบอะไรนะปกติ
ต้องมาซึมซับก่อนต้องมาซึมซับกับแก๊งนี้ก่อน
เอาไม้เอาไม้ไปไว้ไกลๆ
น้อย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 อ่ะ
น้อยนี่น้อยน้อย
เปล่า กลางตัวหนึ่งปุ๊บ
เฉียดทะลุเลยว่ะ
เอาอีกแล้ว
โหดแท้
มึงจะถือนี่ดิมีมีโค้งไหม
ไม่มีอ่ะ
รอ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 
เย้
ถือถือสิ่งนั้นเลยเพื่อนถือสิ่งนั้นเลยเชื่อกูถือสิ่งนั้นเลย
ไปมาวะ
กูหา
นี่ไง
One enemy remaining.
มึงโลกกับกู
เอาแล้วเอาแล้ว
คุณนึกว่าเห็นอ่ะ
ไปแฟรงกี้ดีกว่าข้าวดีกว่า แฟรงกี้เหรอแฟรงกี้แฟรงกี้เรียบร้อย
ไม่เป็นไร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 
แพ้โอดิน
โอดิน
แพ้โอดินรักแท้แพ้โอดิน
ไปทุกคนต้องใช้โอดินด้วยครับ
ไปนะไปไปเคลียร์กับพี่บูเองนะนะนะ
ไม่เกี่ยวกับพี่บูได้ได้
เคลียร์กันเองนะ
ตัวเดียวที่ใช้โอดิน
เฮ้ยพี่พี่เล่นเป็นแค่ปืนเดียวแล้วก็ยิงไม่ไม่ค่อยแม่นด้วย
ค่อนข้างแม่นด้วย
ไม่ไม่ค่อยแม่น เราไปบีอย่าบอกอย่าบอกเขานะอย่าบอกเขา
ไปบีไปบีที่บีโล่งเลย
บีโล่ง ใครอยู่มุมนั้นเหรอแฟงกี้เหรอ
โอ้เทพโอดินกู
โอ้ดินอีกแล้วอ่ะโว้ย
ดาวดินเหรอ
ใช่
มึงไปเล่นด้วยกูสะสมแต่สวยงาม
ใครจะไปกล้าด่าพี่วะผมถามจริง
นั่นสินะนี่ไง อันตี
Out of charge.
แฟงกี้ตายยังวะใครอยู่ตรงนั้นวะ
ผมตายแล้วผมตาย
คิวจอยคิวจอยคนนั้นลองนะ โอ้คิวจอยอยู่นี่นี่ไงโอดิน
ตายคนตายตายคนตาย
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
เอาระเบิดไปกินน้องทราย นะคะน้องทรายดีกว่า
กดแคร์มาจากไหนไม่รู้
ไอ้ไม่ได้ยิง
ยัดเลยซ้ายอย่าไปกลัว ยัดเลยซ้าย
ไปบีพี่
โอ้หมดลูกเวละ
หมดลูก
เอาจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้ละซ้ายไปเลย
มาเลย
โอดินมา reload
มาเลย
ซ้ายซ้าย
มาเลย รักแท้แพ้โอดิน
ผมขอตั้งค่าหัวคนที่ซื้อโอดินนะครับ
ยิบหายขายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตันตันพี่บูให้แล้วพวกพี่ยิงนะ
เฮ้ยมีใครเอาโอดินไหมเนี่ย เปลี่ยนปืนก็ได้ไม่เล่นโอดินก็ได้
เฮ้ย
เล่นอาเรียแทน ปืนมินิโอดินมาแทน
แตกต่างเหมือนกันว่ะ
แตกต่างเลยเหมือนกัน
ความเหมือนที่แตกต่าง
แปะ
บีป่ะบีบี
บีบี
เอบีอยู่ไหนเนี่ยเอล้วน
เอป่ะได้ยินเสียงแว่วๆแว่ว
ๆเอล้วน
โอเค
เอล้วนๆไม่มีสีผสม
เดี๋ยวมาแตก
มีสี่ผสมด่านนี้มีแค่ A กับ B
I have the spike.
เอ้าบุกหน่อยสิ
โอ้ยยิงไม่หยุดเลย
โอ้โห
ไข่มันยิงวะนี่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 มันอยู่นี่แล้วมันอยู่นี่ มันดังอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหระเบิด
ยิงมามิกกี้
One enemy remaining.
เดี๋ยวมันขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ยิงผมไม่โดนเองอะ
โอ้ย
ปืนพก
บอก
มันยิงแค่สองนัดเองเหรอ
อ่ามัน
เกินไปไหมวะ
คลิกขวาคลิกขวาสามนัดอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
นี่ไง บอกแล้วไม่เล่นโอดิน
ยืนมอง
แค่โอดิ
อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บ
ระยะเป็นกิโลแล้วผมถือลูกซองอยู่ผมบอก
อย่าจี้
ลูกซองร้อยกิโลก็ หม้อเลยนะ
เฮ้ยลองดูลองดู
ๆเผื่อพกโดนอ่ะ
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์
คอนเทนต์
ผมยิงลูกซองร้อยเมตรโดนหัวครับอะไรนะ
ผมยิงสองนัด
โอ้โหเทพโอดินเลย
ชื่อคลิปเหมือน ตั้งตั้งชื่อคลิปเหมือน
ตั้งชื่อคลิปแบบคลิปอีกอะลูกซองร้อยเมตรโดนหัวผม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนแม่
เอ้าโอดิน
ว่าการเล่นปนายเฉย
ก็บอกห้ามกูเล่นโอดินก็ทำไงวะ
ผมตั้งกล้างหัวคนเล่นปนายครับ
เดินเข้าวงตัวเอง
เดี๋ยวกูตั้งกล้างหัวไปเรื่อยอะจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงฮีเมาเลยนะ
อย่างเพชร
กูสาอันนั้นอันนั้นลงไปมึงก็ยังจะเดินไปโดนแบบ
ฮีเมาลี่ไหนวะ
กูนึกว่ามึงสตันใส่กูอีก
บอบอบอ
เฮ้ยใครใครกู้วะเอ้าโดน
มีคนเนียนมีคนเนียน
คนเดียวเหรอ
มีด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 
เฮ้ย
มีดมีดมีด
เหี้ย
มามีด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 เอ้ยมีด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 
มีดกดมีดตาม
โอ้ไม่ทันไม่ทันเอาแตกศพแตกศพแตกศพ
จะต้องแก้
ลองมาเล่นมีดกันจริงจังดูไหม
เอาไหมล่ะ
พี่เอาเหรอ
โดนมีดกลางเหรอ
โดนมีดกลาง
เอาละเอาไหม
แล้วแต่แล้วแต่ได้ได้พี่ถ้าพี่ต้องการผมจัดให้
เดี๋ยวนะ
มีดมามีดมามีด
มามีดก็มีดมามีดก็มีด
มามา
แล้วกูซื้อปืนทำไมเนี่ย
เอาขายที่พี่ขี้ขวาขาย
ได้มีดมีดนะมีดล้วนๆมีด
มีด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 
มีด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 
มีดครับมีด
ห้ามห้าม skill นะเว้ย
เอาเหรอ
เดี๋ยว skill แล้ว
มีดเพียวมีดเพียวมีดเพียว
พี่ไหน
เนี่ยอยู่กลางเนี่ย
Satchel out.
จ้าจ้า
เจ็บเนี่ย
เอาเจ็บเหรอ
เออเจ็บ
เอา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 
เอ้ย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 
เอ้ยโอ้ยกูจะล้นลมกูล้นลมแล้ว
มันไม่
เดี๋ยวไม่ข้าวอะไรมายิงเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้บักมา
ฮะบักเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ตาย
เอ้ยได้ปะ
ตายตาย
วันนี้วัน
Spike down mid.
ไอ้ดวนดวนหนึ่งหนึ่งมาดวนหนึ่งหนึ่งมาเอาดิ
หนึ่ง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 อะผมยืนดู
เอาหนึ่งหนึ่งเอาทีละคนเอาทีละคนเอาทีละคนดิ
มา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 
เอ้ย
หยอกโดนยากจังวะ
ไอ้มีดเท่ว่ะ
ยิงดิ
เออ
เออ
โอ้ย
โดนได้ไง
อ่ะปกติปกติปกติ
มันตัดลาวเราดีกว่าบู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 กูอยู่ไหนวะ
ผมเอาลูกซองไปยิงหน้าโยรู้มาครั้งหนึ่ง
เออตะกี้นี่ใครหลงเขาใช้ลูกซองวะ
มีคนมีคนเอาลูกซองมายิงเฉยเฮ้ยพูดถึงลูกซองเอาลูกซองปะลูกซองปะลาวหน้าลาวหน้าลาวหน้าลูกซองปะ
ลาวหน้าพี่ลาวหน้าลาวหน้า
ลาวหน้าลาวหน้าลาวหน้าลูกซองนะลาวหน้าลูกซองนะ
We go.
ไอ้เหี้ยมันเป็นชัด
ไม่เคยเล่น Valo แล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
นั่นสิ
จุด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 
เอนะเอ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 
ต้องพี่ไปบอกเขาเขารู้ดิ
โอ้ยเต็มเต็ม
โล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 สวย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 
ใครวะ
ใครว่าชุบได้ปะ
ได้หลังมา
เออตัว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 นะ
เฮ้ยดีใครวะอ่าน้องน้องอ้ำดีกว่าน้องอ้ำชุบหน่อยชุบหน่อยนี่ใครวะ
เออเว้ยโมจิ
ไอชุบจินชุบจิน
กูจะไม่กูจะไม่กินขนมโมชิสักสองปี
โมจิ
เออโมจิตัวที
โอ้ย
ยอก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 
Spike down B. You should run.
ยอกยอกยอก
I got the
ยอกยอก
ยอกยอกยอกไปทางขวาทางหลังนั่นแหละไปทางนั้นแหละ
ขวา
ล้างล้างล้าง
thirty seconds left.
ไอเสียงฮิมาวารินี่หว่า
แตก
ขึ้นไปบนนี้แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
อยู่
ลูกซองมาลูกซอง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 
ลูกซองไหนไหนก็ได้ใช่ไหม
ไอ้ลูกซองอ่ะ
บักกี้เหรอ
ไอ้ไอ้ที่เป็นเออบักกี้อะไรนั่นน่ะ
บักกี้นะบักกี้นะ
เก็บมาพอดีของใครวะ
ห้าม skill นะห้าม skill นะ
อ่า
มีมีคนปืนแปลกๆกระบอกหนึ่งไง
ผม
กิน
ไม่ได้เหรอพี่
ลูกซองกิน
ปืนแปลกๆเหรอ
อะไรนะ
รู้สึก
ผมขอสโมกได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เข้ากลางเลยนะเข้ากลางเลยนะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เอาเข้ากลางอย่างเดียวเข้ากลางอย่างเดียวนะ
แปลกๆนะ
แปลกๆแล้วปืนอะ
ไม่ไม่ได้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 อะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะลูกสองเกี่ยว
ไปบีกันบีบีกัน
Time to jump.
นายจะวัดลูกซองกับเราอย่างนั้นเหรอ
ถามจริงมันแรงไม่หนีตรงนี้
เอาแม่
ขวามันแรง
อุ้ยอะฮะ
ฮะ
ฮะไอเอได้ไงวะ
ไม่ใช่บักกี้นี่
เอาไปทางนู้นเหรอ
นั่นไม่ใช่บักกี้เราไม่ได้คุยกันแบบนี้
ใครใครใครจับ
ใครอะใครล่ะ
เอ้ยน้องสาย
มีคนไม่ใช่บักกี้
ใครไม่ใช่บักกี้วะ
โกงคนโกง
One enemy remaining.
คนโกง
ใครโกงอ่ะ
คนโกง
คนโกงอยู่ประตูบีเออะ
มอบตัว
ใครวะ
มอบตัวเดี๋ยวนี้ออกมามอบตัวเดี๋ยวนี้
Satchel out. Satchel out.
แค่บักกี้โอ้
เป็นพี่พี่ก็ตกใจ
เอ้ยใครโกงเนี่ย
บักกี้ปลอม
หัดโกงไม่น่ารักเลย
ตาหน้าใช้ปืนพกกันนะ
Last round before the switch.
ตานี้เอาอะไร
เล่นอะไรเล่นอะไรเลย
เอาเลยฟรีสไตล์ไปเลย
เสียตาย
สเปกเตอร์ไหมสเปกเตอร์ไหม
ฟรีสไตล์ดีกว่าฟรีสไตล์ดีกว่า
เสียตาย
อะไรนะ
ใครมาโยนปืนกูวะ
อ่าฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์
เฮ้ยเราเล่นออฟสักรอบไหมตาหน้า
ตาหน้ามันเริ่มราวใหม่
ถ้าตังค์มันถึงนะพี่ ถ้าตังค์มันถึง
ถ้าตังถึงถ้าตังทุกคนถึงอ่ะเล่นเล่นออฟกัน
พี่พี่ตาหน้ามีแค่ปืนพก
อ่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ยตรงเวททัวร์แล้วอยู่ไหนปะ
Cover going out.
เฮ้ยเขาเข้าบีว่ะกูก็นึกว่าจะสโมกปิดกลางให้กูกูแบบเวน
แสบจมูกเอีย
เฮ้ยไม่ตาย
เจอกันอีกแล้วโอ๊ยมันจะมีแค่หนึ่งว่ะ
เดี๋ยวก็ได้เจออีก
ขวาบูขวาเออมาเลย
ที่มันโลแล้วแหละไอ้บูรพาแหละมันไม่ได้
One enemy remaining.
เต็มใบ
เออวาร์ป
เออเออว่าไปว่าไปนั่นแหละ
ปืนโปปืนโปปืนโป
เออ สวยสวยโดนปั่นแล้วโดนปั่นแล้ว
เหลือใครวะเหลือแฟรงกี้หรือเปล่า
เออ
แฟรงกี้เหรอโอ้ยตายคู่ขอโทษขอโทษ
Switching sides.
อะไรอะไรคือจะทำผมจะไม่โดนบูด้วย
ฆ่าได้นะแต่ไม่ได้แค่ศัตรู
เป็นรีไฟพี่บู
มันหาคิวผิดไอ้สัส
บูพี่บูเป็นรีไฟ
พี่บูฆ่าผมทำไม
ก็พี่จะฆ่าแฟรงกี้ไง
ไม่พี่บูไม่ผิดบูไปยืนหลังพี่กี้ทำไมไม่ยืน
คือบูบูยิงแฟรงกี้ได้ใช่ไหมพี่ก็เลยฆ่าบูแทนไงจะได้จะได้คิวของแฟรงกี้อะไรของบูเนี่ย
บูฆ่าบูอ่ะ บูฆ่า
เอ้าเวลา
บู ก็เลยเป็น
จริงๆพี่บูจะปกป้องพี่กี้เนี่ย
ใช่
ไม่นะ
หายไปเลยวะ
อะไรวะเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันแท้ยังมีตึกมีชื่อ
เฮ้ยสไป
Spike down
เอ้าเวลา
มันขนาดนั้นอะ
ระวังชิ้นระวังระวังพี่โอ้โหขอโทษ
เอ้าบอกบู
Reloading.
มากพี่
มีคน
ไม่ไม่ไม่น่าน่าเกลียดมากสาย
ต้องไหน
อะไรเหรอ
มึงมึงทำได้น่าเกลียดมาก
ทำไมวะ
แฟรงกี้ดีกว่า
Spike down A.
โอ้ยโดนตายยิงไอ้โบชีฆ่าต้องตายพอดีเดี๋ยว
ไอ้ไอ้
มาไง
Last player standing.
เอาว่ะเอาว่ะเจอกันเลยเจอกันเลยใครเนี่ยกรกับกรกับโมชิกรกับโมชิถูกแล้ว
เลือดไม่น่าจะสูสีกันนะ
ใช่เลือดเลือดแพ้เลือดแพ้เลือด
รักแท้แพ้เลือดตุ้มนี่ไง
พี่คือเลือดมันไปไอ้หัวใจมันไป
Anyone have any splints?
Hey.
I may have jammed my fingers. Multiple fingers.
ธรรมดาพี่
นี่มันคำใบมิดโกนของพี่กีนี่หว่า
ไปว่าพี่โกนเลยเหรอ
ธรมดาพี่คนเราอ่ะยังเอาไตไปขายอ่ะเพราะว่าหัวใจไม่มีค่าพออ่ะ
เฮ้ย
เย็บ
หัวใจไปขายก็ตายสิครับพี่
โอ้โห
ลืมโทษโทษโทษ
ล็อกไหนวะเนี่ย
ล็อกแย่ล็อกในล็อกอ่ะ
พี่ลืมสามัญสำนึกของมนุษย์อย่างนั้นเหรอ
ล็อกพาเคิร์มนี่หว่า
เฮ้ย
ทั้งแถบเลยบู
ไปไหนไปไหนไปไหนบีแน่ๆเลย
กูแรงว่ะ
เหมือนเดิมซ้ายเหมือนเดิม
เดี๋ยวบักบูมันก็จะ
บูไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไปไม่ไป
ทำไมอ่ะ
โอ้เจ็ด
สายหลัง
เออ คิดมาเหมือนกันว่า น่าจะ
หันมาควับบอกเลยจังหวะเมื่อกี้
ทำไม
มาออกมาออกมา
ใครไม่ตายเลยวะ
นั่นสิ
น้องตาย
ไม่ไม่ master พอ
เออ
พี่บูเขาไปไกลแล้วเขายิงมือเดียวได้เลย
ยิงมือเดียวได้ด้วยเหรอ
ยิงไม่ย่อด้วยนะ
ยิงไม่ย่อ
เออ
ยิงแบบใช้กระแสจิตยิงอ่ะ
เอาแล้วเซล
ใช้กระแสเจียวยิง
กระแสเจ๊
โทษโทษโทษใครอยู่นั่นน่ะ
ภารกิจอะไรล่ะ
เหลือใครวะเนี่ยอ๋อเหลือบิ๊กพุซี่ดีกว่า
บิ๊ก
เก็บต้นแอบเก็บต้นแอบเก็บต้นแอบ
จินจินเดือด
Reloading. They think they're better than us. I can tell.
เฮ้ยเราเล่นมาเชลไหม
มาเชลดี
เราเล่นมาดินไหม
ผมก็เล่นนะ
เอาเอาเปล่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 าเอาไหมเนี่ย
ได้มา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 เชลก็มาเชลไหนว่ามาเชลคืออะไรวะกูยังงงอยู่เนี่ย
ไรเฟิลน่ะไรเฟิล
อ๋อมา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 
โอเปอเรเตอร์
ห้ามโกงนะห้ามโอเปอเรเตอร์มานะ
เฮ้ยยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
ถ้าใครโกงตาหน้าใช้มีดนะ
บ้าเปล่า
ใครไม่มีตังค์ซื้อวะ
ของสาราใช้มีดมัน
จะตีให้
เนี่ย
อยากยิงแฟรงกี้ว่ะแฟรงกี้มาให้พี่ยิงหน่อยเลยสิ
ไม่
จริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอแฟรงกี้
แม่งยิงไอ้นี่ตกทะเล
บีมเหงาอยู่ว่าบูที่หลังเราไม่มาบี
อย่างนั้นเหรอแฟรงกี้
ยิงไม่โดนแบบ
อันนี้ตกใจ
มาแฟรงกี้มาใครวะนั่นหิวหน่อยใครหน่อยหิวหน่อยหน่อยหิวหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับน้องน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องอ้อมน้อง
ไอจีนใช้ปืนอะไรวะทำไมหนูโดนสเปกเตอร์ยิงตาย
เจอกันเองนะ
นี่ไงไปแล้ว
Spike down A
ไปแล้วแฟรงกี้ก็ไปแฟรงกี้ก็ไป
เอาอะพี่โบก็ยิงทุกปืนได้เออทำมาแบบกัดบอกยิงได้แต่มาไอ
โอดิน
อันนั้นโอดิน
ไปใครอยู่นั่นน่ะ
เออทำทำกัดพี่โบแหม
เปล่าพี่บูเกียดเป็นปืน
โอ้ยิงไล่ยิงไล่
thirty seconds left.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเหลือใครเนี่ยเหลือบิ๊กพุซี่อ่ะโอ้กูไม่อยากอ่านชื่อเลย
Bomb buddy out.
พูดระวังพี่ระวังโยนในยูทูบ
เก็บเล่นซ่อนแอบปะเนี่ย
เออวะ
ลูกแมวตัวใหญ่พี่ลูกแมวตัวใหญ่
มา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 เลยอยู่ไหนอยู่ไหน
เย็นไว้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 
พี่
ฮะ
Ten seconds left.
เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ทำยังไงวะ
เย็นไว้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 ไม่น่าเย็นแล้ว
กูตื่นเต้นหน่อยสัตว์
อยู่ไหนวะ
มึงวนหนังอินเดียเลย
เอ้า
เมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ย
Match point.
มึงเล่นมีดอีกแล้ว
มีคนจะมามีดผมเมื่อกี้
เอาว่ะมีดมามีดกลับไม่โกง
ไอ้ชาลี่ชาลี่ชาลี่เอาเปล่าเอาชาลี่มาเอาชาลี่มาชาลี่ชาลี่
ชาลี่ไหนวะ
ช็อตลี่หรือช็อตตี้พี่
ไอ้ช็อตตี้ช็อตตี้
ช็อตตี้คือไหนวะอ๋ออันนี้เหรอ
ไหนวะ
กระสุนไอ้ปืนไอ้กระสุนลูกซองสอง
ลูกซองสองอันได้ไหม
เออ
ซองแตก
แม่งกระสุนน้อยได้มา
อันไหนอ่ะ
ไอ้ที่
พกอะลูกซองปืนพก
ปืน
สองพกอะสองพก
เนี่ยซื้อไม่ทัน
เอ้า
เอาปืนพกไปเลยถ้างั้นอ่ะ
ระยะยิงโคตร
ถ้าใครถ้าใครโกงตาหน้าเล่นมีดนะ
เออพี่มันตาสุดท้ายแล้วพี่
เอาเหรอเฮ้ยไม่แน่ทันนี้มาชนะก็ได้
ไม่กลัวกล้าบัเชิญหน้าตอนนี้
เฮ้ยนี่
เขาเป็นอะไรเป็นคนตีน
อ้าย
ลูกเดียวมันใช้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะปืนอะไรกันนั่น
ลูกสอง
เอาไปเมื่อกี้เอาบอทที่ไปโอ้โหบุกตองเหรอเมื่อกี้
Spike planted.
หูวับอะไรวะ
โอ้ยอย่าปีนปืน
เออ
จัดการกระสุนดีๆเดี๋ยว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 
เดี๋ยวสิเจม
ทำไมลูกซองแปลกๆวะ
ลูกสอง
ลูกซองทำไมมันยิงรัวจังวะ
เหมือนปืนที่กี้อ่ะ
ความความแฟร์ไม่มีเลย
แม่งเอ้ยแล้วกระสุนแม่งแบบไม่ค่อยบานด้วยนะแบบยิงรัวที่หายแล้วไม่ค่อยบานด้วย
เฮ้ยบอกบูหน้าไม่เทาได้ไงวะ
เออ
คลิปนี้คนดูเขาจะได้อะไรไหมเนี่ยได้เหี้ยอะไรเลย
อ้าว
Defenders win.
ได้ทีมทานหน้า
ครีมทาหน้า
เก้าหนึ่งอีอันนั้นมันทาตีนโทษโทษ
ทีมเก้าหนึ่งอี
เอ้า